ทุกคนทุกคนของใหม่มาแล้ว วันนี้จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดของ Electrolux แบรนด์คุณภาพจากสวีเดน รุ่น Ultimate Home เจ็ดร้อย EFP เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้า จะเป็นยังไงนะ มาดูกัน ขอบอกขอบอกว่าคลิปนี้ถูกใจทาสหมาทาสแมวแน่นอน สำหรับใครที่กำลังหาเครื่องดูดฝุ่นที่มีหัวดูดเสริมสำหรับดูดขนสัตว์โดยเฉพาะต้องห้ามพลาด เนี่ยไม่ต้องดมของพวกเรานั่นแหละสำหรับบ้านเราตอนนี้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องเก่าก็เสียพอดี แล้วก็ขนหมาเนี่ยเยอะมาก แถมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังเยอะอีก ก็เลยต้องรีบหาของใหม่มา นี่เลยเป็นแบบ ทู in วัน จะใช้แบบด้ามดูดพื้นดูดพรม หรือจะแบบมือถือเข้าตามซอกลึกๆก็สะดวกนะ อ้อ เกือบลืม ตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากวัสดุรีไซเคิลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ แต่ทำออกมาได้สวยแล้วก็หรูมีคุณภาพมากๆ แต่ยังช่วยโลกแล้วก็ลดการสร้างขยะใหม่ๆที่ไม่จำเป็น นึกถึงสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของจริง สมแล้วกับแนวคิดของแบรนด์ที่ว่าการทำให้บ้านมีสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่มีมลพิษทางอากาศ ก็จะเลือกใช้เครื่องดูดฝุ่นที่สามารถกรองฝุ่นละออง ไล่ฝุ่น เชื้อโรคต่างๆ รวมถึงขนสัตว์ด้วย เพื่อให้เราและคนในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเจ้าเครื่องนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ เอช ดี ลิเธียมไอออน ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ มีหน้าจอการแสดงการทำงานแบบดิจิตอล อย่างปุ่มขวามือสุดคือเปิดเครื่องจะเข้าสู่โหมดออโต้ กดบวกลบทางซ้ายคือการเพิ่มระดับจาก หนึ่ง สอง และ สาม ตามความแรงที่ต้องการ กดกลับมาอีกทีก็จะเข้าสู่โหมดออโต้ หรือจะปิดเครื่องก็กดทางขวา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โซนห้องหมาพื้นกระเบื้อง มีหมาอยู่เต็มไปหมดเลย งั้นขอใช้แรงสุดแล้วกัน เพราะเท่าที่อ่านมา Ultimate Pro เจ็ดร้อย เป็นเครื่องดูดฝุ่นระบบพลังไซโคลนเต็มพลังดูด ปรับได้ สาม ระดับ และใช้หัวดูดหลักที่มีไฟด้วยนะ เหมาะกับคนที่เลี้ยงหมาอย่างเรามากๆ แล้วก็มาต่อกันด้วยหัวดูดซอกแบบยาว ที่ตามซอกตามมุมก็ดูดขนได้หมดเลย ดูสิ มานั่งรออะไรเนี่ย ขออนุญาตปิดไฟครับ จะพามาดูหัวดูดหลักแบบในความมืดกัน นี่มีไฟด้วย สุดยอดมากๆเลย ทุกคนดูทุกคนดู เห็นขนเต็มไปหมดเลย แล้วพอดูดไปนะ ดูนะ เนี่ย ขนไม่เหลือสักเส้น อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก เนี่ย เปลี่ยนที่เนี่ยก็มีขนหมาเนี่ย เดี๋ยวจะดูดอีกรอบนึงนะ อ่ะ ทุกคนดูนะ เห็นไหม เห็นไหม ไฟสะท้อนขนเต็มไปหมดเลย แล้วดูนะ เนี่ยทุกคน ทีเดียวขนหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลย อ่ะ ต่อไปหัวดูดพระเอกของเรา Pet Pro Plus เป็นหัวดูดสำหรับดูดขนสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย เราจะมาใช้โหมดออโต้กัน โหมดนี้เนี่ยจะปรับแรงดูดอัตโนมัติพื้นผิวที่แตกต่างกัน พูดง่ายๆก็คือใช้งานได้สะดวก เราไม่ต้องทำอะไรมาก อยู่ที่ว่าเครื่องจะจับได้ว่าพื้นผิวแบบไหน ควรจะใช้ระดับความแรงเท่าไหร่ แค่นั้นเอง อ่ะอ่ะอ่ะทุกคนนั่งดีๆ นั่งดีๆ เดี๋ยวโดนดูดเข้าไปนะ เนี่ย ต่อไปเนี่ยขอใช้หัวดูดซอกแบบยาว ข้างโซฟาเนี่ยขนชอบตกลงมาเต็มมาก และดูดแป๊บเดียวนะ เหมือนได้โซฟาใหม่เลยอ่ะต่อไปขอดูดสักแบบที่สูงๆหน่อย เพราะว่าเนี่ยมีหัวต่อปรับมุมมาให้ด้วย ดูสิ เนี่ยกดง่ายปรับด้วยมือเดียวเองนะเนี่ย พอต่อหัวเข้าไปแล้วที่สูงๆอย่างหลังแอร์ก็เอาอยู่ หรือจะเป็นเพดานที่มีหยักใยอยู่เต็มไปหมดก็ดูดถึง ดูสิ ดูดแค่แวบเดียวหายไปแล้ว หรือในครัวเนี่ยหยักใยก็ติดเต็มไปหมด ดูดเอาไม่ต้องปีนให้สูงให้เมื่อยแล้ว และนี่หัวแปรงแบบนุ่ม เหมาะสำหรับสิ่งของที่เราต้องการความทนุถนอม ไม่อยากให้เป็นรอย ก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆ หัวดูดให้มาก็เยอะมาก ใช้จนแบตหมดเลย ใช้ได้งานทุกหัวจริงๆ แต่ที่สำคัญได้ยินเสียงไหม ชาร์จแล้วมีเสียงเตือนด้วยว่าเราชาร์จสำเร็จ อือหือ ฉลาดจริงๆตัวแค่เนี่ย เนี่ยพอชาร์จแล้วก็จะมีสถานะบอกเราตรงนี้ ดูได้เลยง่ายๆ อดใจรอจะใช้ต่อไม่ไหวละ แต่รู้แล้วว่าทำไม ก็แค่กดใช้คลิกเดียวไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือ ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่เคยใช้ ต้องคอยกดทุกครั้งทุกครั้ง ดูดนานๆน่ะมีเมื่อย ดูดิ หมาเยอะที่กว้างขนาดเนี่ย ถ้าเป็นแบบกดนะ นิ้วล็อกแน่ๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขออวดอีกนิดนึงเถอะ เพราะปุ่มทุกปุ่มในเครื่องเนี่ย กดง่ายมากๆ กดปุ๊บแยกปั๊บออกจากกัน แบบสะดวกสุดๆ ถ้าไม่เชื่อนะ ลองดูไปฟังดูเลย เป็นยังไงล่ะ ไม่ว่าจะกดปุ่มไหน ก็ถอดเข้าถอดออกได้ง่าย ลงล็อกดังกึบกับ ให้ฟีลความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบ แม้แต่หัวดูดขนสัตว์พระเอกของเรา ก็ยังใส่ได้ง่าย ถอดได้ง่าย แบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วไหมอ่ะ พอพอเลิกเล่นเลิกเล่น ต่อไปเรามาดูฝุ่นกันดีกว่า ที่เราดูดไปเนี่ย มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง เราก็แค่กดปุ่มสีดำแล้วงัดออกมาเบาๆ ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย และเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยมีตัวกรองถึง ห้า ขั้นตอน ช่วยดูดฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน ซึ่งเล็กกว่าขนาดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง แปด เท่าแน่ อ่า จะเอาตัวกรองออกแล้วนะ แล้วมาดูกันชัดๆกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง อือ เคออกแล้ว นี่ ฝุ่นละเอียดยิบเลยครับท่านผู้ชม นี่ โอ้นี่เศษใหญ่แล้วก็เศษเล็กเศษผง เรียบร้อยผลงานของเรา งั้นขอซูมใกล้ๆหน่อย ทุกคนดูสิขนอัดแน่นกันเป็นก้อน ความสะอาดพาเลย และสิ่งที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งของ Ultimate Home เจ็ดร้อย นี้ แท่นชาร์จเป็นแบบ Stand Alone ไม่ต้องเจาะผนัง มีที่เก็บหัวดูดเสริมต่างๆได้อย่างเรียบร้อย ตั้งไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านก็ดูไม่ขัดตา เป็นไงล่ะข้าวโพด ชอบใช่ไหมแหมนอนสะอาดสบายแบบเนี่ย วันหลังเนี่ยต้องใช้ให้ดูดเองบ้างแล้ว เออ นอนกระดิกหางอย่างเดียวเลยไม่ทำงานเลยใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ยไอ้ตูดหมึกเอ้ย สำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้สะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Electrolux ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ตามลิงก์ที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ